โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FixGaming ครับผม วันนี้อยู่เกม Black Desert Online นะครับ กับตัวละครโดซาปลุกพลังอีกแล้วสำหรับเนื้อหาของคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็มีคนขอใน live stream เนาะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ได้ลองไป test มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมเอามาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ mechanic ของ Honglim Base นะครับ เป็นหนึ่งในที่ฟาร์มของประเทศรุ่งอรุณนะ ที่เพิ่ง add เข้ามาใหม่นะครับ ที่นี่ก็ผมบอกเลยว่าฟาร์มง่ายนะครับไม่ค่อยมี mechanic อะไรให้น่าแถม ผมว่ามันฟาร์มสบายกว่าที่อื่นๆใน rate ใกล้ๆกันด้วยซ้ำโอเคเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่าครับไปโอเค เข้ามาสู่เนื้อหาในเกมครับที่ Honglim Base นะเดี๋ยวเรามาดู detail ของมันกันดีกว่านะครับ detail ของ Honglim Base นะครับจะมี เรื่อง cap AP DP นะครับ AP เนี่ยจะอยู่ที่ 850 นะครับ ถ้าเกิดเกินกว่านั้นจะได้แค่ 30% อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วย monster เป็นเผ่า R in นะครับ ส่วนตัว DP ก็จะอยู่ที่ 390 บวก อันนี้คือ DP รวมนะ DP รวม DR รวมเปอร์เซ็นต์ตีมอนแล้วนะครับ ถ้าหน้าหลักก็จะอยู่เท่านี้ แต่เกียร์ที่ผมเอามาฟาร์มอ่ะ ในคลิปนะครับ ก็จะเป็นเกียร์นี้เลยเป็น 257 กับ345 ก็ถามว่าฟาร์มได้ไหมก็เดี๋ยวไปดูสรุปขยะกันนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ได้ดูตัวของ stream เมื่อวันนะฮะวันพฤหัสตอนเย็นน่าจะรู้น่าจะทราบแล้วนะครับว่าขยะเท่าไหร่ โอเค ที่นี่นะครับจะ drop ดูจะเป็นของ rare นะครับ ก็คือจะเป็น gem เม็ดกลางนะครับ ที่ราคาอยู่ที่ 1,000M เกือบทุกเม็ดนะราคาจะอยู่ 1,000M เกือบทุกเม็ดก็จะเป็นพวก gem หลบ gem DR แล้วก็ gem แว่นที่จะอยู่ที่ 1,000M นะถ้าเกิดว่าโอเค คุณดวงดี drop มาก็รายได้ดีอยู่นะครับ ในส่วนของที่เกือบจะ rare <laughs> แต่ขายไม่ออก อันนี้บอกเลยว่ามันขายไม่ออกจริงนะครับ เป็นตัวที่เพิ่ม fail อันใหม่นะครับ ที่เพิ่ง add เข้ามาในเกม ถ้าโชคดีขายได้ก็จะได้อันละ 500M นะครับ แต่ว่ามันขายไม่ออกหรอก เราจะเก็บไว้ใช้ก็ได้นะในกรณีนี้โอเคอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของเม็ด gem เม็ดเล็กครับ เม็ด gem เม็ดเล็กเนี่ยเราจะขายได้กันอยู่ถ้าเกิดผมให้ผมแนะนำเม็ด gem เม็ดเล็กเนี่ยส่วนคนส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่จะเอาไปหลอมเป็น Essence of Dawn นะครับผมให้ดูราคา ผมไม่มั่นใจนะว่า ตัวของไอ้นี่มันเท่าไหร่ครับ ก็จะอยู่ rate ประมาณนี้ เป็น Essence of Dawn ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาขายนะ ก็จะอยู่ rate ประมาณเนี้ย 60M ประมาณนั้นนะครับ 65 66M ประมาณนี้ นะต่อ1เม็ดนั่นก็คือถ้าเกิดคุณ drop gem เม็ดเล็กจากที่นี่มานะครับ มันก็จะได้ Essence of Dawn 1เม็ดชัวร์ๆส่วนที่มันเป็นสีเนี่ยอันนี้ก็ลองไปดูเอาว่าสีไหนที่มันราคาแพงกว่ากันนะครับ ก็อาจจะขายเป็นสีก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณ drop เป็นสีม่วงหรือสีแดงมาเนี่ยสามารถทำตัวEssence of Dawn สีขาวได้เลย วิธีการทำก็ง่ายๆครับ กดหลอมนะผมทำให้ดูดีกว่า จะได้เห็น อ่ะผมมีเม็ดสีแดงอยู่อันหนึ่งพอดีนะครับปึ๊บนะ กดหลอม ปั๊บ นี่อ่ะ ถ้าเป็นเม็ดเล็กเนี่ย ถ้าหลอมมันจะได้ตัว of Dawn ตัว Essence of Dawn เนี่ยมาแค่1เม็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดกลางก็จะได้10เม็ดเนาะ นี่หลายคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้ว ก็หลอมแล้วไปขายก็ได้ หรือจะเก็บไว้ตีบวกประดับคาราซาร์ตัวเองก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันเป็นสีอื่นเนี่ย ถ้าเกิดเราหลอมมามันก็จะออกมาเป็นสีตามนั้นนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้เปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ย คุณเอาไปที่ตัว NPC ที่ชื่ออะไรนะลาล่าปะ NPC เขย่ายา แล้วไปแลกมันจะแลกมาเป็นสีขาวได้นะครับ ทุกสีจะแลกเป็นสีขาวได้ แต่สีขาวไม่สามารถแลกกลับไปเป็น สีอื่นได้ โอเค ต่อมานะครับ ขยะจะอยู่ที่ 25,520 นะครับ ตรงนี้แต่ monster มัน drop ขยะค่อนข้างเยอะนะ ผมฟาร์ม drop 2นะครับ ก็ได้ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าได้เท่าไหร่ เราลองฟาร์มดูเลยปึ๊บ ได้ขยะตัวเท่าไหร่ โอเค ขยะแบบธรรมดา2ก็จะได้อยู่ประมาณ4ไหม2 3 2 3ถ้างั้นแสดงว่าขยะที่มันจะ drop ต่อตัวเนี่ยจะอยู่ที่ถ้าเกิด drop 2ก็จะเป็น4กับ6ผมไม่มั่นใจว่าบอสจะ drop ขยะเยอะด้วยไหมนะแต่ว่าบอกเลยว่าขยะน้ำหนักได้เรื่องอยู่นะครับ 0.3 หนักอยู่นะถ้าเกิดว่าใครที่มีน้ำหนักน้อยก็อาจจะต้องเอาม้ามารอเก็บของนะครับก็ในส่วนของเกียร์ของผมก็ฟาร์มประมาณนี้แหละที่ฟาร์มใน stream นะฟาร์มประมาณนี้เลยอะไรล่ะเผ่า monster เราบอกไปแล้วนะว่ามันเป็นเผ่าอาอินนะครับสามารถกินยากลมกลืนได้ถ้ากรณี cap AP ไม่ถึงในส่วนของ gem นะครับที่นี่ไม่ต้องใส่กันสถานะนะเพราะว่าถ้าเท่าที่ลองอ่ะ กันไอตัว CC อ่ะจะได้จากบอสตัวเดียวนะครับเป็นสถานะทุบลงมั้งไม่ใช่ทุบลงดิ ถ้าจะเป็นสลบล้มลงเท่าที่ผมลอง test ดูนะในส่วนของ detail ของที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ mechanic กันดีกว่าไป โอเคสำหรับ monster ที่นี่นะครับเมื่อเราโจมตีมอนไปได้สักระยะหนึ่งนะครับมันจะมีข้อความขึ้นตรงนี้เลย นะครับแจ้งว่ามีบอสใกล้ๆ เกิดขึ้นใกล้ๆนี้นะให้เราตีบอสไปเรื่อยๆนะครับตีจนบอสตายจะได้ลูกไฟมา1ลูกโอเคนั่นนี่คือหน้าตาของบอสครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยก็ตีไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตายจะ drop ลูกไฟ1ลูก โดยส่วนนี้จะมีข้อความขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีลูกไฟเกิดแล้วนะ ให้เราเดินไปใกล้ๆลูกไฟนะครับ แล้วลูกไฟจะบินตามเรา และเมื่อเราสะสมลูกไฟจนครบ 3 ลูกนะครับ ก็จะมีกูมิโฮสีขาวออกมาช่วยเราตี monster ตรงนี้จะเป็น phase ฟรีเลย ก็คือยืนรอได้เลย เพราะว่ากูมิโฮเนี่ยจะสามารถฆ่า monster ทั้งหมดจนกว่าตัวมันจะหายไปนะ จนหมด phase มันนั่นแหละ ก็ยืนรอชิวๆครับ ตรงนี้ เป็น mechanic ที่ชิลมากๆ และนอกจาก mechanic ของบอสและกูมิโฮนะครับ หรือจิ้งจอกขาวเนี่ยก็จะมี mechanic ของจิ้งจอกดำนะครับ ทันทีที่มันออกมาเนี่ย และมันจะกระโดดให้ buff เรานั่นคือ buff ภูตดำ 200%นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้กดใช้แบบว่ากลืนกิน buff Z ได้ หรือไม่ก็ใช้เป็น skill พิเศษ 200% ของภูตดำก็ได้ ตรงนี้ก็ผมว่าเป็น mechanic ที่ได้โชว์ skill 200 ของตัวเราเองอะ่ะผมว่าสนุกดีเหมือนกัน โอเคนะครับ ก็สรุปขยะกันดีกว่านะ ที่ผมฟาร์มได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตามรูปเลยนะ รายได้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยถ้าเทียบกับที่อื่นใน rate ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าอยู่ top เลยแล้วกันนะ อาจจะเพราะว่าดวงดี drop ตัวของเม็ดเล็กมา 2 เม็ดด้วยละมั้งมันก็เลยค่อนข้างรายได้ดี หวังว่าจะเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการฟาร์มที่นี่อยู่นะครับ เรื่อง mechanic อะไรพวกนี้ผมก็คงลง detail ให้ได้ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราลองฟาร์มแล้วมันเกิดแค่นี้ ถ้ามันมี mechanic อื่นที่นอกเหนือกว่านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าผมไม่สามารถอธิบายได้จริงๆ เพราะยังไม่เคยเจอนะ อันนี้เท่าที่เจอเท่าที่ลองฟาร์มมาประมาณ 5 ชั่วโมง ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากๆครับที่ request ตัวของ Honglim Base มาเราทำให้แล้วนะครับผมหวังว่าจะถูกใจกัน ส่วนใครที่มีคำถามอะไร สามารถพิมพ์คุยก็ได้ใต้คลิปนะ หรือจะติดตรงไหนอะไรเงี้ย หรืออยากให้ผมไปทำอะไรให้พิมพ์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ คลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะ ให้ผมไปฟาร์มเนี่ย ขอเป็นพื้นที่ที่ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นทั่วไปสามารถไปได้นะ เอาเป็นผู้เล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยผู้เล่นที่ทั่วไปด้วยละกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ส่วนใครที่อยากจะลองคุยกันใน live stream นะครับ จริงๆ มาพิมพ์คุยกันได้เลยนะ ผมก็ยัง stream 3 ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ที่ souplive.com twitch.tv แล้วก็ youtube.com นะครับ ทั้ง 3 ที่ /fixgamingth นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด follow เนี่ย สามารถไปกดได้นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอก็ลงที่ youtube.com นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงเช้านะ พยายามจะไม่หยุดนะครับ ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามแต่ จะพยายามลงคลิปไว้ให้รับชมกันทุกวันเสาร์เลยฝากไปกด Subscribe หรือกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจมาก ๆ เลยในการทำคลิปและก็คิดคอนเทนต์ของผมในทุกวันนี้ ไปแล้วดีกว่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ เจอกันทุกคน สวัสดีครับ